สวัสดีครับ จากบริษัทไทย CZ ฟิล์มวันนี้นะครับเราจะมารีวิวติดฟิล์มกรองแสงบ้านนะครับแบบผสมผสานตามวัตถุประสงค์การใช้งานของแต่ละโซนบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตามมาชมกันครับ เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูโซนหน้าบ้านกันก่อนนะครับปัญหาของโซนหน้าบ้านก็คือแดดนะครับมันจะลงมาที่ทางด้านหน้าบ้านเนี่ยจำนวนมากนะครับซึ่งเราจะแก้ไขปัญหานี้โดยการเลือกฟิล์ม ZS70RK ซึ่งเป็นฟิล์มปรอทนะครับคุณสมบัติของฟิล์ม ZS70RK ตัวนี้ก็คือได้การสะท้อนความร้อนที่ดีเยี่ยมนะครับเพราะเป็นฟิล์มปรอทแสงอาทิตย์จะมาโดนที่ตัวฟิล์มนะครับแล้วก็สะท้อนออกไปนะครับรวมถึงคุณสมบัติเด่นก็คือเรื่องราคาซึ่งตัวนี้ราคาจะย่อมเยานะครับจับต้องได้ไม่ค่อยแพงนะครับและฟิล์มตัวนี้มีดีไซน์ที่สวยงามสีทองแดงติดแล้วดูหรูหราส่วนด้านในนะครับสีฟิล์มจะเป็นสีเงินนะครับซึ่งจะแตกต่างจากภายนอกนะครับจะเป็นดีไซน์ของสีทองแดงอย่างเห็นได้ชัดครับโซนต่อมาเรามาดูโดยรอบของบ้านหลักลูกค้าเลือกฟิล์ม CZ C50 UV ความเข้ม 50% นะครับซึ่งคุณสมบัติเด่นของฟิล์ม C50 UV เป็นฟิล์มเซรามิกทำให้มีค่ากันความร้อนที่สูงความเข้มเนี่ยไม่เข้มมากทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยรู้สึกปลอดโปร่งสบายอยู่บ้านแล้วไม่รู้สึกอึดอัดคุณสมบัติเด่นของฟิล์มเซรามิกอีกอย่างหนึ่งก็คือคนด้านในบ้านจะมองเห็นวิวด้านนอกอย่างชัดเจนส่วนคนด้านนอกนะครับจะมองไม่เห็นคนด้านในบ้านนะครับโดยเฉพาะช่วงกลางวันนะครับ โซนต่อมานะครับก็คือโซนห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งเป็นส่วนต่อเติมของบ้านนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนสวนโซนห้องนั่งเล่นก็จะมีเด็กวิ่งเล่นซึ่งลูกค้ากังวลกระจกจะแตกเกิดอุบัติเหตุกับเด็กนะครับก็จึงเลือกติดฟิล์มนิรภัยก่อน1ชั้นนะครับเป็นรุ่น CZ SF4 นะครับความหนาอยู่ที่4 มิลเพื่อป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็ชั้นที่2นะครับก็ได้ติดฟิล์ม CZ C50 UV นะครับเพื่อกันความร้อนซึ่งตัวนี้ค่ากันความร้อนก็อยู่ที่ 80% วิสัยทัศน์นะครับเมื่อเราทำการซ้อนฟิล์มนิรภัยเข้าไปแล้วก็ฟิล์ม C50 นะครับมุมมองของภาพก็ยังชัดเจนอยู่นะครับตามภาพนี้เลยนะครับก็ถือว่าวิสัยทัศน์ก็ยังถือว่าโอเคดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูภายในบ้านกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าอยากจะแบ่งห้องให้เป็นสัดส่วนมองกันไม่เห็นนะครับ ก็เลยเลือกเป็นฟิล์มฝ้าตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องทานข้าว ห้องครัว ห้องน้ำก็จะทำการติดฟิล์มฝ้าตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โซนต่อมานะครับก็คือโซนต่อเติมชั้น 2 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโซนนี้เนี่ยโอ้โหร้อนมากนะครับ เราก็เลยแนะนำให้เลือกฟิล์มเป็นรุ่นท็อปที่สุดไปเลยนะครับ ก็คือ CZ Hybrid Pro P60 นะครับ ความเข้มอยู่ที่ 60% ค่ากันความร้อนนะครับสูงถึง 79% เลยทีเดียว ด้วยฟิล์มความเข้ม 60% แต่ค่ากันความร้อนสูงขนาดนี้นะครับ ก็เลยได้คุณสมบัติช่วงเย็นๆ ก็สามารถที่จะมองวิวพระอาทิตย์ตกหรือวิวรอบๆบ้านได้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นฟิล์มรุ่นท็อปที่สุดที่เราแนะนำนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือโซนห้องนอนชั้น 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งทางด้านหน้านะครับ ลูกค้าก็ยังติดเป็นตัวประหลอดสีทองแดงอยู่นะครับ ก็คือ ZS70RK ครับ แต่โซนรอบบ้านทั้งหมดนะครับ ก็ติดเป็นตัวเข้มเลยนะครับ กันความร้อนสูงก็คือ CZ C80UV นะครับ ค่ากันความร้อนโดยรวมอยู่ที่ 87% และก็ได้คุณสมบัติความเป็นส่วนตัวนะครับ เผื่อเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะครับ ความเข้ม 80% คนด้านนอกก็จะมองไม่เห็นด้านในนะครับ ก็เป็นอะไรที่ลงตัวมากนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะมาดูบ้านที่ติดฟิล์มแล้วกับยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ลักษณะตัวอย่างบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือลักษณะของกระจกที่ยังไม่ติดฟิล์มนะครับ ก็จะเห็นภายในบ้านอย่างชัดเจน รวมถึงความร้อนก็จะเข้ามาได้อย่าง 100% เต็มนะครับ ก็ถ้าเราไม่ติดฟิล์มเนี่ยมันก็จะเปลืองค่าไฟฟ้านะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะของการติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ความเข้มอยู่ที่ 50% นะครับ ได้ความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ จะมองเห็นคนภายในบ้านแบบลางๆ แล้วก็ได้ดีไซน์ที่ดูสวยงามขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ค่ากันความร้อนที่ค่อนข้างที่จะสูงเลย เพราะว่าคุณสมบัตินี้ก็คือคุณสมบัติของฟิล์มเซรามิกนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสูตรการติดฟิล์มบ้านแบบผสมผสาน การใช้งานจริงตามส่วนต่างๆของบ้านนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดฟิล์มสูตรแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อช่างแขกโดยตรงที่เบอร์ 0834146461 สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ ฝากติดตามผลงานติดฟิล์มกรองแสงอาคาร และติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์ทางช่อง YouTube CZ Film ด้วยครับ